สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมนอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้มีดังนี้ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ลักษณะส่วนประกอบของต้นไม้ การเจริญเติบโตของต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ และการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ใบ ทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจ และคายน้ำ ดอก ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลและเมล็ด ทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด เมล็ด ทำหน้าที่ขยายพันธุ์ ลำต้น ทำหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน ใบ และลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้ ราก ทำหน้าที่ยึดลำต้นกับดินไม่ให้ล้ม และดูดน้ำและแร่ธาตุอีกด้วยนะคะ ค่ะ นี่คือแผนการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันที่ 1 ให้ผู้ปกครองทำกิจกรรมดังนี้ค่ะ ให้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กเกี่ยวกับต้นไม้ที่เด็กๆรู้จัก ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆออกไปดูต้นไม้ในบริเวณบ้าน และให้ผู้ปกครองใช้คำถามถามเด็กๆดังนี้นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร ต้นไม้ชนิดนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ต้นไม้มีกี่ต้น การวัดและประเมินผลการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในวันที่ 1 นะคะ 3 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้ด้วยตนเอง 2 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้โดยผู้ปกครองมีส่วนช่วย 1 คะแนน หมายถึงเด็กไม่สามารถทำได้เลย สาระที่ 2 ลักษณะส่วนประกอบของต้นไม้ ราก คือส่วนที่อยู่ใต้ดิน ลำต้น คือส่วนของพืชที่เจริญอยู่เหนือพื้นดินต่อจากราก มีขนาดรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันไป กิ่ง คือส่วนของต้นไม้ที่แยกมาจากลำต้น ใบ คือส่วนของพืชที่เกิดติดอยู่กับกิ่งหรือลำต้น ดอก เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช หน้าที่สำคัญของดอกคือการสืบพันธุ์ ผล คือส่วนของพืชที่เจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงมาจากรังไข่ ผลประกอบไปด้วยเปลือก เนื้อ และเมล็ด แผนการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันที่ 2 นะคะ กิจกรรมให้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ ให้ผู้ปกครองพาเด็กออกไปดูต้นไม้ในบริเวณบ้าน ให้ผู้ปกครองถามคำถามเด็กๆดังนี้ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง ส่วนนี้ของต้นไม้เรียกว่าอะไร ใบของต้นไม้มีสีอะไรบ้าง การวัดและประเมินผลการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในวันที่ 2 เกณฑ์การประเมิน 3 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้ด้วยตนเอง 2 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้โดยผู้ปกครองมีส่วนช่วย 1 คะแนน หมายถึงเด็กไม่สามารถทำได้เลย สาระที่ 3 การเจริญเติบโตของต้นไม้ วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังนิทานเลยค่ะ
นิทานเรื่องเมล็ดพืชน้อย วันหนึ่ง ขณะที่เมล็ดพืชน้อยกำลังนอนอย่างมีความสุข ฝูงมดที่เดินผ่านมาคุยกันเสียงดังจนเมล็ดพืชน้อยตกใจตื่น และได้ยินมดคุยกันว่า เดินเร็วๆเข้าฝนจะตกแล้ว ถึงฤดูฝนแล้วจริงๆหรือ เมล็ดพืชน้อยคิด และขณะนั้นเองเจ้าไส้เดือนดินก็ค่อยๆชอนไชเข้ามาใกล้ เมล็ดพืชน้อยจึงถามว่า ไส้เดือนจ๋าฝนจะตกจริงๆอย่างที่มดคุยกันหรือเปล่า และเมื่อฝนตกลงมาทำให้ดินมีน้ำ ประกอบกับมีอากาศที่พอเหมาะ เมล็ดพืชน้อยจึงคิดว่า โอ้ ได้เวลาที่ต้นอ่อนของฉันต้องใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง เพื่องอกและเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าแล้วสิ ต่อมาไม่นานเมล็ดพืชก็เริ่มงอก โดยมีรากสีขาวออกมาจากเมล็ด เจริญเติบโตลงไปในดิน ส่วนยอดอ่อนเจริญเติบโตโผล่พ้นดิน เมื่อเวลาผ่านไป รากของพืชจะยาวลึกลงไปในดินมากขึ้น เพื่อดูดน้ำและธาตุอาหารในดิน ส่วนยอดก็จะเจริญเติบโตชูสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับสร้างใบแท้ เราเรียกต้นพืชขนาดเล็กที่งอกจากเมล็ดนี้ว่าต้นกล้า ในขณะที่เมล็ดเริ่มงอกและเจริญเติบโตนั้น จะใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง ทำให้ใบเลี้ยงค่อยๆลีบเล็กลง จนหลุดร่วงออกจากลำต้น ต้นกล้าจะมีการเจริญเติบโตเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ต่อไป
แผนการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันที่ 3 นะคะ กิจกรรมให้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆออกไปดูต้นไม้ในรอบบริเวณบ้าน ให้ผู้ปกครองใช้คำถามถามเด็กๆดังนี้ ต้นไม้เกิดมาได้อย่างไร เด็กๆเคยเห็นต้นอะไรบ้าง ใบไม้มีรูปร่างแตกต่างกันหรือไม่ การวัดและประเมินผลการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม วันที่ 3 เกณฑ์การประเมิน 3 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้ด้วยตนเอง 2 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้โดยผู้ปกครองมีส่วนช่วย 1 คะแนน หมายถึงเด็กไม่สามารถทำได้เลย สาระที่ 4 ประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย ทั้งให้ร่มเงากับคนและสัตว์ ส่วนต่างๆของต้นไม้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เริ่มจากใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาทับถมกัน จะเกิดการเน่าเปื่อย แล้วย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้ค่ะ วันนี้คุณครูมีผลไม้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ผลไม้ที่คุณครูนำมาฝากเป็นผลของต้นไม้ค่ะ เราสามารถรับประทานได้ แถมยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ นอกจากผลไม้แล้ว คุณครูยังมีดอกไม้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าดอกไม้ก็มาจากต้นไม้เหมือนกันค่ะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น นำไปจัดดอกไม้เป็นช่อ หรือนำไปไหว้พระก็ได้นะคะ ต้นไม้ยังสามารถนำมาสร้างบ้าน สร้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เตียง ชั้นวางของ นอกจากนี้ต้นไม้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกอีกด้วยนะคะ แผนการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันที่ 4 นะคะ กิจกรรมให้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กเกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ ให้ผู้ปกครองถามเด็กๆเกี่ยวกับสิ่งของที่มีอยู่ภายในบ้านดังนี้ เด็กๆเคยเห็นสิ่งของอะไรบ้างที่ทำจากต้นไม้ สิ่งของชนิดนี้ทำจากอะไร สิ่งของชนิดนี้อยู่ตำแหน่งใด เช่น ข้างบน ข้างล่าง ข้างนอก และข้างในค่ะ การวัดและประเมินผลการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในวันที่ 4 เกณฑ์การประเมิน 3 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้ด้วยตนเอง 2 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้โดยผู้ปกครองมีส่วนช่วย 1 คะแนน หมายถึงเด็กไม่สามารถทำได้เลย สาระที่ 5 การดูแลรักษาต้นไม้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาคนนั้นกำลังทำอะไรคะ เก่งมากค่ะ รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการรดน้ำต้นไม้ ใช่แล้วค่ะ ใช้บัวรดน้ำและสายยางในการรดน้ำต้นไม้ค่ะ วิธีการดูแลต้นไม้ นอกจากรดน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้ว เราสามารถพรวนดิน เพราะการพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี รากพืชชอนไชดูดอาหารและน้ำในดินได้ดีอีกด้วยนะคะ เด็กๆก็รู้จักวิธีการดูแลต้นไม้แล้วใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลต้นไม้ได้นะคะ และเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ แผนการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันที่ 5 นะคะ กิจกรรม ให้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆออกไปดูต้นไม้ในรอบบริเวณบ้าน ให้ผู้ปกครองถามเด็กๆดังนี้ค่ะ ถ้าเราไม่รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้จะเป็นอย่างไร และถ้าเรารดน้ำต้นไม้ ต้นไม้จะเป็นอย่างไรคะ การวัดและประเมินผลการจัดประสบการณ์โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในวันที่ 5 นะคะ เกณฑ์การประเมิน 3 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้ด้วยตนเอง 2 คะแนน หมายถึงเด็กสามารถทำได้โดยผู้ปกครองมีส่วนช่วย 1 คะแนน หมายถึงเด็กไม่สามารถทำได้เลย เมื่อเด็กๆเรียนรู้เสร็จแล้ว อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูมอบหมายไว้ให้นะคะ และอย่าลืมส่งภาพและคลิปวิดีโอเข้ามาที่กลุ่มไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ